รับทำคดีให้กับรองอุ๊ในคดียิงสจโต้งความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงพี่
คือผมมีพรรคพวกที่จากเพชรบุรี นะครับรู้จักกันกับพี่อุ น่าจะไปช่วยงานอะไรกันสักอย่างหนึ่งก็ติดต่อมา เรียกผมเข้าไปคุยผมไปครั้งแรกก็22 ธันวาคม 2567ก็ไปคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับเหตุการณ์
ค่ะ
รายละเอียดแต่วันนั้นยังไม่ได้ตกลงรับจ้าง ทีนี้เขาก็พอกลับมาปั๊บเขาก็ขอคิวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ว่างแล้วผมเพิ่งจะไปมาเมื่อ2 วันนี้แหละครับไปพบไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยตกลงรับจ้างทำเป็นทนายให้เขาครับ
เบื้องต้นนี่รองอุ๊เขากังวลอะไรเกี่ยวกับคดีนี้
คือ เรื่องคดีพี่อุไม่ได้กังวลครับแค่กังวลเรื่อง การเข้าใจผิดของบุคคลทั่วไป ที่จะเหมือนว่าคิดว่าแกเนี่ยเป็นคนสมรู้ร่วมคิด ในการฆ่าสจโต้ง ที่คิดว่าแกเนี่ยจะเป็นคนที่ว่า ต้องการจะลงชิงนายกอบจ.ปราจีนซะเองอะไรพวกนี้ครับซึ่งแกไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดเลย พอแกพูดครั้งแรกในการสัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยแกก็ หนึ่งก็คือโต้งก็เหมือนน้องชายกินกาแฟกันทุกวันทำงานด้วยกันโดนยิงตาย สองโกทรเปรียบเสมือนเจ้านาย ก็ถูกจับ ยิงในบ้านเจ้านายแกก็ตกใจแกก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยน่าจะเป็นคืนถึง2 คืน แล้วพอแกออกมาใช่ไหมครับมาสอบปากคำก็เจอนักข่าวสักไม่รู้จะเป็นร้อยชีวิตก็ถามซ้ายถามขวาอย่างเงี้ยแกก็ พูดไปลกๆลนๆ แต่ก็พูดไปตามเหตุการณ์ความจริง ฝ่ายที่ไม่โอเคก็หาว่าแกเข้าข้างโก แต่แกก็พูดไปตามข้อจริงที่แกเห็น แต่ทีนี้พอเขาเป็นคนหัวดีนะหัวไวแกก็คิดแล้วทีนี้ เขาพูดไม่ทันความคิดมันก็เลยอึกอึกอักอักแกก็เลยไม่อยากจะให้สัมภาษณ์นักข่าว แกก็อยู่ไม่ได้ไปไหนครับอีกเรื่องที่ว่าแกหลบหนี แกไม่ได้หลบหนีแกก็อยู่แกปกติเพียงแต่แกไม่เปิดโทรศัพท์แล้วก็ไม่นัดใครไปพบเท่านั้นเอง ผมติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
คือแกก็กังวลว่าแกจะถูกพาดพิงเกี่ยวโยง
ไม่ต้องกังวลนะถูกพาดพิงไปแล้วตามข่าวก็ถูกพาดพิงไปสารพัดแต่แกคิดว่า คงไม่มีประโยชน์ที่แกจะมาพูดให้คน ที่ดูข่าวเป็นล้านๆคนเข้าใจแก แกก็ให้การไปในสำนวนแล้วอย่างเงี้ยครับไม่ได้กังวลอะไร แต่แค่จะบอกว่าคือเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการที่จะไปไม่เคยมีแนวคิดจะไปฆ่าสจโต้ง แล้วก็เขาเองก็ประกาศในพื้นที่ปราจีนบุรีแล้วว่าสนับสนุนสจจอย สมัครนายกถ้าสจจอยได้เป็นนายกเขาก็จะเป็นรองนายกให้ ซึ่งเขาประกาศอยู่แล้วคนในพื้นที่ก็ทราบดีแล้วเขาไม่ได้มีแนวคิดจะลงนายกเลยถ้าเขาจะลงเขาไปลงไปได้หลายสมัยแล้วครับเพราะเขาเป็นรองนายกให้กับโกธรทั้งหลายสมัยแล้วครับ
ที่รองอูติดต่อพี่สายหยุดมานี่เป็นเพราะว่าคลิปเสียงที่ออกมาก่อนหน้านี้คะเรื่องเงิน20 ล้านเรื่อง ที่อยู่บ้านที่อยู่ที่บ้าน
ก็ทุกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับก็คือคิดว่าหนึ่งก็คือให้ผม เตรียมตัวไว้ก่อนหากสมมติมีเหตุการณ์ ที่เลวร้ายฮะเป็นไปในทางลบ พี่อุถูกหมายจับนะเอานี้ผมย้อนไปวันที่22 ธันวานะถ้ามีหมายจับ และถูกจับ ผมก็ได้เตรียมตัวทำงานได้เลย ใช่ไหมครับว่าไปประกันตัวที่ไหน จะไปเอาหลักทรัพย์กับใคร จะประสานงานกับใครข้อเท็จจริงในวันที่เกิดเหตุ ผมไม่ต้องไปตีเยี่ยมแกผ่านกระจกห้องขังเนี่ยผมก็ได้นั่งคุยกับแกจดข้อเท็จจริงรายละเอียดเอาไว้คือเตรียมตัวไว้ก่อน ดีกว่าที่จะแบบจับปุ๊บผมก็วิ่งกระหืดกระหอบผมไม่รู้จะติดต่อกับใคร เวลาจะเยี่ยมทีก็ต้องไปขอเยี่ยมใช่ไหมยกหูผ่านเรือนจำมันก็ยาก อย่างเงี้ยครับก็เลยเตรียมการเอาไว้ก่อนในวันนั้นครับ
แสดงว่ากระแสข่าวที่บอกว่าเดี๋ยวคืบหน้าคดีมีการขยายผลค้นบ้านมีค้นบ้านรองอุ๊ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้แกก็เลยกังวลว่าจะถูกออกหมายจับด้วยหรือเปล่าทิศทางคดี
ก็ตามข่าวมีการค้น อย่าว่ากังวลเลยดีกว่ามันเป็นขั้นตอนของเจ้าที่ตำรวจถ้าเจ้าที่ตำรวจมองว่าแกมีส่วนเกี่ยวข้อง จากพยานปากใดปากหนึ่งไม่มากก็น้อยเนี่ยตำรวจเขาออกหมายจับตามหน้าที่อยู่แล้วการออกหมายจับไม่ได้หมายความว่าเขาผิดตามกฎหมายออกหมายจับเพื่อนำบุคคลเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพราะกลัวจะหลบหนีคือมันอัตราโทษไม่เกิน3 ปีออกหมายจับได้เลยโดยไม่ต้องออกหมายเรียกใช่ไหมครับถามกังวลไหมคนยังไงกังวลอยู่แล้วทุกคนกังวลหมดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมแล้วคดีอัตราโทษสูง อย่างเงี้ยครับ
พี่สายหยุดก็คือว่าติดต่อพี่รองอุ๊ได้ตลอด
ได้ตลอดครับคุยกันได้ตลอดเวลาโทรหาได้ตลอดฮะ
ค่ะทีนี้ก็ติดต่อกันมาเนาะทีนี้
ครับก็คุยกันมาเรื่อย
ในเรื่องของคดีภาพรวม
ครับ
สจ.โต้งถูกยิงเนี่ย
ครับ
พี่มองว่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะจบแค่7คนที่อยู่ในเรือนจำ
คือ จากข่าวนะครับคือทั้งบ้านโกธรท่านก็มีทนายอยู่แล้วเพราะท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็หาทนายให้กับคุณพ่อ
ค่ะ
ผมก็ไม่อยากจะไปแตะในเนื้อหาของเขา ส่วนบุคคลอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวโก ที่มีข่าวว่าจะออกหมายจับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าตำรวจเนี่ย เขาออกหมายจะออกหมายจับใครเพราะจากข่าวก็มีว่ามีตำรวจท่านหนึ่งอ้างว่าบุคคลในบ้านเอาปืนไปจี้หัวเขาเขาต้องกระโดดกำแพงหนีมา เนี่ยการจี้หัวกันจะเป็นพยายามฆ่าไหมเป็นข่มขู่หรือเปล่าอะไรผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้รับผิดชอบผมก็ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์เขาผมดูแล รองอุ๊คนเดียวครับ
เรื่องของรองอุ๊เนี่ยค่ะมีส่วนกับที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉไหม
พี่อัด ถ้าฟังดีๆนะให้ความเป็นธรรมกับรองอุ๊ด้วยให้ความเป็นธรรมกับพี่อัดพี่อัดจะตั้งคำถามเชิงสงสัยซะมากกว่าว่าน่าจะอย่างนั้นไหมน่าจะอย่างนี้ไหม ก็คือพี่อัดเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยไปว่ารองอุ๊เป็นคนให้ฆ่าแต่เขาเป็นการตั้งข้อสังเกต อะไรต่างๆนานาถ้าฟังให้ละเอียดนะเขาจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ เสียมให้ทะเลาะกันไหมอะไรไหมแต่คือเขามันตั้งคำถามมากกว่าครับ
ทีนี้พี่สายหยุดมองยังไงว่าโกทรจะหลุดไหมคือตอนนี้โดนร่วมฆ่าด้วย
เอาถ้าความเห็นผมนะครับผมมองว่าโกเนี่ย ชั้นศาลผมมองว่าหลุดพนักงานอัยการจะฟ้องหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ทราบเพราะไม่มีคือพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าโกเป็นผู้ใช้ จ้างวานสั่งการอย่างเงี้ยเฉพาะปืนโกอย่างเดียวนี่ผมวิเคราะห์ ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับตามความเห็นผม วิเคราะห์ว่า ปืนโกอยู่ในบ้านโกเนี่ยนะฮะลูกน้องก็ต้องรู้มือปืนเนี่ยก็ใช้ปืนเจ้านายอยู่แล้วเพราะในนั้นอย่าลืมเป็นในบ้านโก ลูกน้องมือปืนเขาไม่มีตังค์ซื้อปืนเองก็ต้องใช้ปืนเจ้านายแหละแล้วรู้ว่าเจ้านายเก็บไว้ตรงไหนการที่เขาจะไปหยิบมายิงเนี่ยบางทีโกอาจจะไม่ทราบด้วยก็ได้ครับ
ก็เป็นไปได้
ผมมองว่าโกทรหลุด ครับผมมองโกทรหลุดแล้วก็ที่เหลืออีก6คนเนี่ยผมก็ต้องมีลูกอีก 2-3 คนบางคนเขาไม่ได้มีการกระทำแต่ไปกล่าวหาว่าเขาร่วมกันฆ่าหมดมันก็ไม่ได้ครับ
แต่คนที่รับสารภาพไปแล้วเบื้องต้น
เขานั้นรับโทษแน่นอนฮะเพราะต้องอย่าลืมว่าประจักษ์พยานในบ้านไม่มีใครเลย คนตายก็มีคนเดียวแล้วผู้ต้องหาถ้าซัดทอดกันไปมาเนี่ยบางทีมันต้องฟังลำบาก ตอนสอบมีทนายไหมอะไรไหมก็ต้องดูหลายๆอย่างด้วยครับ
จริงๆแล้วทางฝั่งลูกสาวโกทรนะคะ
ครับ
ก็ไปแจ้งความข้อหาบุกรุกกับ พยายามฆ่าเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อการพยายามฆ่า
ผมก็ตามข่าวอยู่ฮะ
ค่ะ
ตามข่าวอยู่ก็ต้องดูว่าใครบุกรุกใครพยายามฆ่ายังไงผมไม่รู้รายละเอียดในสำนวน
อันนี้มันมีผลต่อคดีหรือ เป็นประโยชน์ต่อโกทรไหมหรือว่า
อันนี้ผมไม่กล้าวิจารณ์ผมไม่รู้เนื้อหาครับ
คืออันนี้ก็แล้วแต่ฝั่งเขา
ใช่ครับดูว่าถ้าเขามองว่า มีบุคคลเข้ามารบกวนการครอบครองในบ้านเนี่ย เขาก็เป็นบุกรุกอยู่แล้วฮะไอ้ส่วนพยายามฆ่าใครจะพยายามฆ่าใครพยายามชิงใครเราไม่รู้ว่า ทางฝ่ายรัฐมนตรีเนี่ยอดีตรัฐมนตรีท่านมีพยานหลักฐานยังไงบ้างครับ
คิดว่าก็จะจบลักษณะว่าโกทรก็น่าจะหลุด
ผมว่าหลุดฮะ
ตรงนั้น
ผมมองว่าหลุดแต่จะหลุดในชั้นพนักงานการไม่ฟ้องหรือจะหลุดในชั้นศาลยกฟ้องเท่านั้นเองเพราะว่าจะเอาคนไปติดคุกก็หาพยายามฆ่าหรือฆ่าคนตายได้ต้องพิสูจน์จนสิ้นสงสัยว่าเขาทำความผิด หากสงสัยแม้แต่ 5% หรือ 1% ก็ต้องปล่อยไปตามหลักที่ว่าปล่อย คนผิด100 คนดีกว่าเอาคนที่ไม่ผิดคนเดียวไปติดคุกเนี่ยนี่คือหลักใหญ่ของคดีอาญาครับ
ก็ต้องรอติดตาม
ครับ
นะคะเห็นเมื่อ2 วันก่อนทางกองปราบเพิ่ง แถลงว่าคดีคืบหน้าไป 70%
ก็ต้องแหละฟ้องฝากขังได้ต้องฟ้อง12 7 84ต้องฟ้องภายใน84วันอย่างน้อยพนักงานสอบสวนก็มีเวลา12 6 72 72วันนับแต่วันควบคุมตัวเนี่ยยังไงก็ต้องส่งสำนวนเพื่อให้พนักงานการได้มีเวลาพิจารณาฟ้องด้วย อย่างเงี้ยครับเพื่อจะประเด็นไหนไม่พอพนักงานการได้สั่งสอบเพิ่มคิดว่าสำนวนจะอยู่ตำรวจไม่เกิน2 เดือนบวกลบนิดหน่อยต้องส่งแล้วครับต้องส่งสำนวนแล้วครับ
ถ้าตัดเรื่องการเมืองออกไปคดีนี้ไม่ซับซ้อน
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ก็อย่างผมเคยเปรียบเทียบกับคดีพิษโลกมีทั้งคลิปส่งปืนมีทั้งคลิป คนกอดกันให้พ่อยิงตำรวจจับมาคนเดียวบอกว่าผู้ต้องหารับว่ายิงคนเดียวอ่ะคุณดูสิมันต่างกันขนาดไหนอ่ะ อันนี้เขาปิดอยู่ในบ้านแต่รู้หมดว่า7 คนผิดหมดใช่ไหมฮะกระบวนการเดียวกันกฎหมายเหมือนกัน แต่การปฏิบัติมันต่าง กันเยอะครับ
อย่างพี่สายหยุดเองเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นทนายให้มือปืนเนี้ย ปกติมือปืนเขาจะชอบรับให้แบบนี้เหรอ เหมือนฝากลูกน้อง
เอาจริงๆอะฮะเอาว่าถ้าเป็นมือปืนอาชีพนี่ผมไม่ได้พูดเอาแบบผิดศีลธรรมหรืออะไรนะวิถีชีวิตของเขา เขารับจ้างคิดว่าจะเป็นมือปืนไปยิงคนแล้วเขารับงานมาจากใครก็แล้วแต่ ถ้าเขายิงอะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาไม่ซัดทอดใครอยู่แล้ว เขาไม่ซัดทอดใครอยู่แล้วโดยหลักการนะ ก็ผมก็ไม่ได้ว่ามันดีนะการที่ไปฆ่าคนมันเป็นเรื่องไม่ดีอยู่แล้วแต่เราไปห้ามใครไม่ได้แต่จากประสบการณ์ผมถ้าเขาจ้างไปยิงกันนะถ้าเป็นมือปืนอาชีพเขาไม่ซัดทอดอยู่แล้วคนจ้างก็ส่งเสียเลี้ยงดูในคุกไป ส่งเสียมือปืนในคุกดูแลครอบครัวด้านนอกถ้าว่าเอาผู้จ้างวานเข้าไปด้วยมีประโยชน์อะไรใครจะส่งคุณล่ะใช่ไหมแทนคุณติดคนเดียวกับติดสองคนมันก็ติดเท่ากันครับ
อืมก็มองได้เนาะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับมันเรื่องสัจธรรมเป็นอย่างนี้แน่นอนครับ
ก็เป็นมุมของเวลาปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็เป็นลักษณะทรงนี้เนาะ
ครับก็ป้าเป็นช่วงๆนะฮะว่าจะคั่วใครคั่วมัน
สาวไปไม่ถึง
ผมก็ไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวจะเข้าการเมืองครับ
<laughs> โอเคค่ะพี่สายหยุดขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ ครับ